สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำสไลม์นะคะสูตรน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ อันนี้เป็นสีใสนะคะ ค่ะแล้วก็เราจะมาบอกเรื่องเจ้าตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นดินเบา ที่เราบอกว่าจะเอามาทำสอนทำสไลม์นะคะในคลิปก่อน แต่ว่า ลองทำดูแล้วมันไม่สำเร็จนะคะ มันทำไม่ได้นะ ก็ถ้าใครทำได้ก็ เม้นมาด้วยก็แล้วกันนะ ถ้ามีสูตรไหนนะคะ ก็บอกมาด้วยนะคะ อันนี้คือดินเบานะคะ มันจะทำสีเขียวนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูอุปกรณ์สำหรับสไลม์สีใสในวันนี้กันเลยค่ะ อุปกรณ์ค่ะก็จะมี สีค่ะ ใช้เป็นสีอะไรก็ได้เหมือนเดิมเลย ช้อนคนค่ะ กากเพชรจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ช้อนตวง น้ำเปล่าค่ะ น้ำลายเอเลี่ยนนะคะ อันนี้เมย์ผสมน้ำไว้แล้วนะคะ โอยค่ะ กาวน้ำใสค่ะ ถ้าใครไม่มีใช้กาว TOA ก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำเป็นสีใสเราก็เลยต้องใช้กาวน้ำใสนะคะ แล้วก็ ภาชนะ1ใบค่ะ วันนี้เมย์เอาภาชนะใหญ่เพราะว่าเมย์จะทำเยอะนิดนึงนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเอาน้ำลายเอเลี่ยนผสมน้ำนะคะ ก็ขวดอย่างนี้นะคะ น้ำลายเอเลี่ยน มันจะมีหลายแบบนะคะ น้ำลายเอเลี่ยน ก็อันนี้ได้ตานะ ได้ตา เมย์ใช้1ช้อนชา 1ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำ2ช้อนโต๊ะนะคะเมย์ใช้ประมาณนั้น นะ แล้วก็ ค่ะ ก็คนจนกว่ามันจะเป็นกลายเป็น เนื้อมันกลายเป็นน้ำนะคะ น้ำเร็วๆเลย นะ ก็เมย์จะผสมกาวแล้วนะ กาวนะคะเมย์ใช้2ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมเลย เมย์จะทำเยอะนะ นี่ค่ะ1 2ค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะ ก็เมย์ก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ ธรรมดานี่แหละ ก็ใส่ไปนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องเต็มมากก็ได้นะ แล้วก็เมย์ก็จะผสมสีไปเลยค่ะ อย่าเพิ่งเท เมย์ก็จะผสมสีไปเลยนะ สีที่เมย์จะใช้นะคะ จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ ถ้าเมย์ใช้สีอะคริลิกเนี่ย มันอาจจะทำให้ ตัวสไลม์ของเมย์เนี่ยมันจะ ขุ่นนะคะ ก็ ใช้เมย์นะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นสี สีแดงก็แล้วกันนะ สีแดง <laughs> ใส่ไปเลย ใส่ในน้ำเนี่ย ใส่ไป1เม็ด อุ้ยเยอะ เยอะเกินไปแล้วโอเค เข้มนะคะสีผสมอาหารแค่มันออกเป็นผงนิดเดียวสีมันก็เข้มมากๆนะมีใส่เยอะไปหรือเปล่า แล้วก็คนสีกับน้ำให้เข้ากันเลย คนในนี้ค่ะไม่ใส่ในนี้ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ทำ3ช้อน โต๊ะดีกว่านะ ไม่จะทำ3ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าสีมันเข้มมากเลย ใส่น้ำไปอีกนะคะ1ช้อนโต๊ะ ก็ใส่น้ำไปนะคะ สมมุตินะคะว่าเมย์จะทำเป็น3ช้อนโต๊ะก็แล้วกันนะคะเอามือออกเลย3ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ต่อน้ำ2ช้อนโต๊ะนะคะให้มันน้อยกว่าแค่1ช้อนโต๊ะก็พอ คือแบบสีมันเข้มมากๆเลยนะ ไม่น่าผสมอันนี้เลย เห็นแล้ว ค่ะก็ขูดขูดที่มันติดติดอยู่ ออกให้หมดนะแล้วก็ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ก็สีที่ได้นะคะก็เข้มไปหน่อยนะเข้มมากๆเลย เห็นไหมเข้ม จับตาก็เมย์จะใส่กากเพชรค่ะเมย์ใช้กากเพชรสีแดง เพราะว่ามีสีแดงอยู่สีเดียว ไม่ใช่มีแค่สีเดียวมีอีกนะแต่ว่าจะใช้อันนี้ให้หมดทีละสีนะ ใส่นิดเดียวเกินไปใส่อีก ใส่ลงไปเยอะๆก็สวยดีนะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะก็แต่ว่าไม่เป็นไร นะคะก็ใส่ตัวนี้ค่ะเป็นน้ำยาทำสไลม์ค่ะ ก็คือน้ำลายเอเลี่ยนนะคะผสมกับน้ำนะก็คน ใส่ไปนะคะทีละ1ช้อนนะคะก็ คนไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ใส่อีกค่ะ ใส่อีกเลย1ช้อน คน ใส่อีก เดี๋ยวนะ กล่องจะตก ไม่จะใส่อีกไม่จะใส่ทั้งหมด5ช้อน ชา5ช้อนโต๊ะก็แล้วกัน ก็คือใส่ไปให้หมดเลยก็ได้นะที่จริงเพราะเมกะไว้แล้วมั้ง นะก็ทำเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยมี ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ สลามสีใสสูตร ออกก่อน คือแบบ คนไปอะค่ะจนกว่ามันจะไม่ ตัวน้ำยาสไลม์หมดแล้วเย่ <laughs> ดีใจทำไม มันหมดแล้วเนี่ย ก็นี่ค่ะก็เป็นสไลม์แล้ว นะคะก็คนไปอีกนิดนึง เมย์จะเริ่มคนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า ตัวให้มันจับตัวกันเป็นก้อนก็พอดีเลยแหละนะพอดีเลย แล้วสีเข้มไปหน่อยนะสีเข้มไปหน่อย ดูในกล้องสีมันสวยจัง สีมันไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ ก็อย่าใส่น้ำเพิ่มนะคะอย่าใส่น้ำนะ ก็กำลังโอเคเลยนะ เคเลยเคเลย ได้จับได้ ก็ไม่ค่อยติดมือนะคะ ก็เป็นสูตรแรกเลยสูตรไม่ใช่สูตรซะด้วยสิก็เป็นสูตรที่ไม่ต้องใช้ออยก็เล่นได้นะคะก็แต่ว่าจะใส่ออยไปด้วยแหละ
ไม่ใช่ตัวอันโชว์
ไม่ต้องผสมเฮ้ย เก็บเร็วเก็บ ใส่ เบบี้ออยไปนะคะ4 หยดเราใส่ไป4 หยดนะเราใส่ไปอุ้ย อย่าชนกล้อง นะคะก็ขอโทษด้วยนะเมื่อกี้ชนกล้อง นี่นะคะยืดอุ้ย อย่าเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเดี๋ยวเหม็นเลยนะ เอาผสมน้ำค่ะก็ตอนนี้น้องกำลังผสมน้ำอยู่นะก็แต่ว่าก็ไม่ได้ทำโชว์อะไรนะ นี่นะคะก็ ใส่ออยไปแล้วนะคะก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้ก็แค่นวดนวด นวดนวดไปมันก็ไม่ติดแล้วปะ ไม่น่าใส่ นี่ค่ะก็เดี๋ยวเราจะเอาออกมาจากอ๋อแล้วก็เราลืมบอกไปนะคะ ขอโทษด้วยตีลังกาเลยอะ นี่นะคะก็ เอาออกไปนิดนึง นิดหน่อยนะคะก็ เดี๋ยวขอเอาออกให้หมดก่อน นะ มาดูกัน นี่ค่ะก็เป็นสูตรหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะแล้วก็มันใสมากๆด้วยแต่ว่าที่ไม่ได้สอนทำสูตรบอแรกนะคะก็เพราะว่ายังไม่มีบอแรกนะคะยังไม่มีบอแรก นะ อุ้ย นี่นะคะก็มี บุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนิดหน่อยนะคะ ก็มีนิดหน่อย ก็ไม่ได้มีเยอะมากนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูมีเพชร อาจจะไม่เห็นเพชรนิดนึงนะ ที่เมย์ซื้อสีเขียวเนี่ยก็เพราะว่า สีเขียวมันผสมสีได้ไม่ค่อยเห็น สีเหลืองก็ได้ไม่อยากซื้อสีแดงนะ เพราะสีแดงมันจะเข้มมานิดนึงนะ คือแบบใส่กากเพชรได้อีกนะคะ ใส่กากเพชรได้อุ้ยน้ำกระเด็น น้องทำ ใส่ไปเลยเยอะๆเยอะๆไม่ใส่เยอะไปหรือเปล่า นี่กากเพชรไม่ใส่ เป็นสคริปต์เป็นคลิปแรกเลยอะ ที่เมย์ใส่เพชรที่จริงเมย์เริ่มถ่ายคลิปเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะคะ แต่ว่า ตั้งแต่เมย์อยู่ป.3 ป.4 ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าก็ เอาลงไม่เป็นนะคะตอนนั้นยังไม่ได้เอาลง ก็แค่ถ่ายไปเล่นๆแบบนั้นแหละ ก็นวดค่ะจนกว่ามันจะไม่ติดมือนะคะ ไม่น่าใส่ออยล์อะติดกว่าเดิม ก็การใส่ออยล์นะคะ ถือเป็นวิธีกากแล้วนะของใครบางคนนะคะ ก็ เมย์จะใช้วิธีอื่นแทนนะคะ ก็ นะ เดี๋ยวจะให้ดูกัน เห็นไหมกากเพชร สีแบบมันใสมากเลยอะนะนี่กล้องมันไม่ค่อยใสนะคะแต่สีจริงใสมาก คือตอนนี้เนี่ยค่ะ เห็นกากเพชรไหมเอ่ย เมย์ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ แต่ว่ามันเห็นนิดนึง ในกล้องมันไม่เห็นสีมันอ่อนจังในกล้อง สีสวยอะอยากได้สีแบบในกล้องอะนะคะ ก็ ไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่หรอกนะ ที่จริง นะคะ ก็ชอบมากๆเลยเล่นนานไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้11 เอ้ย11 นาทีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็ ขอละเป็นสูตรที่ทำง่ายมากแล้วมันก็แป๊บเดียวนะคะพี่ก็เลยเล่นนานไปนิดนึง ก็ข้ามไปได้เลยนะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บางคนอาจจะถามว่าน้ำลายเอเลี่ยนซื้อที่ไหนนะคะ ก็ ซื้อจากใกล้โรงเรียนน้องนะคะ เรียนน้องนะโรงเรียนน้อง นะ โรงเรียนเรากับโรงเรียนน้องเรียนโรงเรียนไม่เดียวกันนะเดี๋ยวโรงเรียนคนละโรงเรียนกัน นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ